ที่หยุดทานยานะคะ
ครับ
คือเขาไม่ไหว
ครับ
คือบางคนนี่คือถ้าไม่คิดถึงลูกถึงพ่อถึงแม่ที่รออยู่เนี่ย
คืออยากตายแล้วงั้นเถอะ
ประมาณว่าไม่เอาละยาต้าน
ตายก็ช่างเถอะ
ตายดีกว่า
ดูทรมาน
นะคะคือทรมานเขาบอกว่าเขาเวียนหัวชนิดที่ว่าเดินไม่ได้ลุกไม่ได้เลยก็คลานเอาอ่อนเพลีย
ครับ ครับ
ท้องเสียปวดศีรษะเป็น
อืม
ท้องเสียได้เหรอ
ค่ะ
โอ้
ค่ะบางรายนะคะบางรายแต่มันอยู่ในทฤษฎีของการใช้ยาเลยนะคะว่า
มันเป็น side effect ปกติ
side effect ปกติเหล่านี้คือถ้าเกิดขึ้นอย่าได้ตกใจ
ครับ
แล้วคุณจะปรับตัวได้ภายใน3เดือน
อา 3 เดือน
แต่กว่าจะถึง3เดือน
อาจารย์กนิกาต้องให้แรงจูงใจกับผู้ป่วยในการกินยาด้วยไหมครับ
ก็ไม่
ค่ะแรงจูงใจนี่สำคัญมาก
ครับ
แรงจูงใจแล้วก็กำลังใจสำคัญมาก
อาจารย์ให้ยังไงครับ
ค่ะก็อันดับแรกต้องถามเขาก่อนว่าทุกวันนี้คือเราจะเริ่มค้นหาปัญหาเขาก่อนเนาะคิดว่าตัวเองอยากมีชีวิตอยู่ไหมก่อน
ครับ
เขาว่าเขา
อา
เออจริงๆ motivation นี่สำคัญนะ
ใช่ไหม ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน บ้างก็บอกว่าก็ไม่อยากอยู่แล้วล่ะไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
เป็นภาระลูกหลาน
ไม่ สามีก็ตายไปละ
อา
ก็จากเอดส์นะคะ
เออเออ
ลูกก็ตายไปทีละคนละคนหมดละ
โอ้โฮ
ชาวบ้านพ่อแม่อะไรก็รังเกียจก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไง
เออ
ก็คิดฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มีคนไข้เคสหนึ่งที่มีอาการหนักมากหนักมากจนหมดหวังในชีวิตละไม่สู้ละไม่ยอมทานยาทาน
ไม่เอาแล้ว
เห็นไหมจะหมดสามอย่าง
ข้าว
อ
แล้วนะไร้
ค่ะ
า
รักไร้เพื่อนไร้หวังนะ
ค่ะ
ๆไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่ทานข้าวทานยาทานน้ำอะไรทั้งสิ้นคือรอลมหายใจสุดท้ายนะคะ
โอ้โฮ
อ่าฮะ
จนสุดท้ายหมอที่รักษาก็บอกว่าคนไข้ก็คงจะหมดหวังแล้วล่ะบอกให้ญาตินำคนไข้กลับบ้าน
ครับ
ก็คือถามกันตรงๆว่าจะให้ตายที่โรงพยาบาลหรือตายที่บ้าน
ตายที่บ้าน
โอ้โฮ
ถ้าตายที่บ้านก็รีบเอาไปเดี๋ยวจะไม่ทันเพราะตอนนี้วัดความดันไม่ได้ละ
ครับ ครับ อา
อ่าฮะ
นะคะเสร็จแล้วก็ญาติเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าผมขอมอบชีวิตลูกผมให้อาจารย์กนิกาเป็นผู้ตัดสิน
หือ
เพราะว่าอาจารย์ศึกษาเรื่องโรคเอดส์แล้วลูก
ค่ะ
ครับ
เขาเป็นโรคเอดส์เขาก็เลยต้องบอกอาจารย์กนิกาช่วยดูลูกผมด้วย
ครับ อา
ค่ะคือเขาก็เล่าว่าเขามีลูกอยู่7คนนะคะผู้หญิง2ผู้ชาย5ใน5นี่เป็นเอดส์หมดนะคะ
ฮะ
และตายไป4แล้วเหลือคนนี้คนสุดท้าย
โอ้โฮ
มันเป็นยังไงเป็นได้ทั้งครอบครัวเนี่ยเขาบอกสาเหตุที่มาหน่อยสิ
นั่นน่ะสิ อาจารย์
ซึ่ง ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ โรคเอดส์ยังไม่เป็นที่รู้จัก มากนัก
ฮะ
ทำให้คนยังไม่ได้ระวังตัวก็มีการอาจจะเที่ยวหญิงบริการ
อืม
ครับ
นะคะหรือว่ามีเซ็กส์โดยไม่ได้ป้องกันอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพฤติกรรมนี่น่าจะเที่ยวผู้หญิงทั้งบ้าน
ก็อาจจะพี่ชวนน้องไปด้วยกัน
ลูกชายถึงเป็นหมด พี่ชวนน้องไป
เพื่อนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้คุณพ่อก็เล่าว่าลูก4คนนี้อาการดีกว่านี้อีกนะ
อา
มันก็ยังตายเลยเพราะฉะนั้นคนนี้ผมก็ทำใจไว้ละแต่ว่าเห็นว่าอาจารย์ไปเรียนเมืองนอกเมืองนามาเผื่อจะมีความรู้ช่วยลูกผมนะคะก็อาจารย์ก็ตัดสินกันแล้วกัน
ครับ ครับ
นะคะดิฉันเองก็เลยคิดขึ้นว่าคนไข้คนนี้อายุเพียง38ปี นะคะอายุยังไม่มากแล้วเขายังต้อง ดูแลครอบครัวครอบครัวเขาเองเนี่ยมีสมาชิกอยู่8คนที่เขาต้องเลี้ยงดู
อื้อฮือ ครับ
นะแล้วก็มีลูกน้องในโรงงานอีก
เป็นกำลังสำคัญเลยนะเนี่ยอ่าฮะอ่าฮะ
22 คนนะคะอีก 22คนลูกน้องในโรงงานนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ดิฉันจึงสร้างแรงจูงใจให้เขาคือตัวเขาเองไม่ยอมไม่สู้แล้วนะคะ
อืมๆๆ
สุดท้าย
อาจารย์ต้องใส่หวังให้เขาละ
ค่ะใช่ค่ะดิฉันก็บอกว่า
ครับ
ถ้าหากว่าคุณต้องตายไปหรือจากไปเนี่ยคุณต้องคิดถึงซิว่าพ่อแม่หลานแล้วก็เราก็นับ ญาติเขาทั้งหมดที่เขาเล่าให้ฟังนะคะแล้วลูกน้องผมล่ะจะทำ
ครับ
อืม
ยังไงนอกจากนั้นนะอาจารย์ได้ศึกษาถ้าผลการศึกษาของอาจารย์เองเนี่ยนะได้ผลดีแล้วผมหายวันหายคืนเนี่ยนะผมก็เป็นกุศลด้วยนะอะไรประมาณเนี้ยเนาะเขาก็บอก
อืม
งั้นก็ได้ครับอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มสู้ขึ้นมาเนาะเริ่มทานน้ำทานยาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้ว
<chuckles> ครับ
อืม
สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ก็ ทำมาหากินขับรถปลอเลยค่ะนะคะสามารถดำรงชีวิตแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวและลูกน้อง
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะเราชอบพูดว่าเป็นเอดส์ตายแน่ๆใช่เราไม่ได้เถียงเป็นเอดส์ตายแน่ๆ
ครับ ครับ
แต่จังหวะเวลาของการฟักตัวหรือการดูแลรักษาตัวเอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการกินหยุกกินยากินอาหารเสริมรดน้ำมนต์สมาธิเนี่ย บางคนอยู่เป็น10 ปีนะแต่บางคนมีความรู้สึกพอรู้ว่าเป็นปั๊บนึกว่าจะตายปีหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อได้มารู้จักอาจารย์พิเชษฐ์นะคะก็ได้แนะนำอาหารเสริมให้เขาลองดูเนาะ
ครับครับ ครับ ครับ
เขาก็มีปัญหาที่ว่าน้ำหนักน้อยตลอดค่ะอาจารย์
อา
น้ำหนักก็คือตอนที่ช่วงที่เป็นมากที่สุดน้ำหนักแค่36เนาะ
ๆครับ
หนังหุ้มกระดูกต้องใช้คำว่าหนังหุ้มกระดูกถ้าเกิด 30 กว่าเนี่ยหนังหุ้มกระดูกแน่นอน
ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ค่ะก็เขายังแซวตัวเขาเองว่าถ้าลมพัดมาแรงๆนี่เขาก็ต้องปลิวไปตามลมเลยประมาณนั้นเลยนะคะทีนี้
กระเด็น <chuckles> ครับ
ก็พอปรึกษาอาจารย์พิเชษฐ์ก็ได้แนะนำอาหารเสริมนะคะ
อืมๆ
หลังจากนั้นเขาบอกแปลกใจมากน้ำหนักเขาขึ้น
ครับ
เร็วมากนะคะ ภายใน3อาทิตย์น้ำหนักเขาขึ้น2กิโลกว่านะคะ
ครับ
ก็แสดงว่า
แล้ว
TS17 ของอาจารย์เข้าไปทำงานละ
อา
ครับ
อา
เข้าไปเป่าบูดให้เม็ดเลือดขาว
จัดการละ
รู้จักป้องกันตัวเองและจัดการ
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันต้องยืนยันตรงนี้นะคะว่าเขาไม่ได้หยุดยาต้านไวรัสใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนค่ะยาต้านไวรัสจะต้องทานตรงเวลาตามที่เราแนะนำ
คุณผู้ชมขาถ้าเราพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรก็ตามนะคะขอย้ำขอเน้น แล้วเน้นอีก ไม่ใช่ยา
ครับ
อืม
ดังนั้นถ้าหมอสั่งยาอะไรมา กรุณารับประทานยานั้นตามที่หมอสั่ง
ครับ
อย่าคิดว่าเมื่อได้รับประทานอาหารเสริมแล้วจะหยุดยา อาจารย์เสรีรับประทานบิมของอาจารย์พิเชษฐ์ แต่อาจารย์เสรีก็ไม่เคยเลิกยาเบาหวานที่คุณหมอสั่งมาแต่ไม่ได้โฆษณานะคะไม่ว่าจะเป็นกลูโคฟาดไม่ว่าจะเป็นอมริลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หมอเขาสั่งให้กินเนี่ย อาจารย์เสรีก็กินค่ะ
อื
อันนี้ไม่อยากให้คนเข้าใจโอ้เดี๋ยวนี้อาจารย์เสรีอาจารย์พิเชษฐ์อาจารย์กติกาเซ็นมันนั่งคุยกันบอกมีอาหารเสริมให้คุณภาพชีวิตคนเป็นมะเร็งคุณภาพชีวิตคนเป็นเอดส์โอต่อไปนี้ยาทำให้ปวดหัวกูไม่กินละไม่ใช่นะ อย่าได้เข้าใจอย่างนั้นเด็ดขาดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขายังคงกินยาต่อต้านเอดส์
ค่ะ ต้องทานยาต้านไวรัสตามปกติ
แต่ว่าเขาทำทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของอาจารย์พิเชษฐ์เข้าไป
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ตอนนี้ก็แข็งแรงเขาบอกว่าทานอาหารได้มากขึ้นเห็นอะไรก็อยากทานคือรู้สึกอยากทานจากเดิมเนี่ยความรู้สึกของเขาก็คือไม่รู้สึกหิวรู้สึกอะไรคือวันๆก็ทานข้าวไปตามเวลา
อืม ฮะ ครับ
เอาเที่ยงแล้วนะเอาก็ทานอาหารกลางวันไปเพราะเดี๋ยวมันจะได้กินอยู่
แต่มันไม่อร่อยแล้ว
มันจะ
ครับ
ใช่ไหม
ได้กินอยู่กินยาไปตามเวลาเข้านอนให้มันหมดไปวันๆหนึ่งถึงเวลาก็ทานข้าวเย็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ถึงเที่ยงเอ๊ะมันชักหิวแล้วเนาะแล้วได้กลิ่นหอมอาหารอันนี้นึกอยากทานนู่นนี่ก็ทานได้เยอะขึ้น
เออ ครับ เขาบอกว่าการที่คนเราอยากอาหารเนี่ยมันเป็นสัญญาณของการมีชีวิตอยู่
ค่ะ
อยากอาหารเป็นสัญญาณของชีวิตอย่างแต่งตัวเป็นสัญญาณของการไม่แก่
อื
อืม
จำไว้
ม
ไม่น่า <laughs> อาจารย์มีครบอาจารย์มีครบ
ค่ะ ค่ะ
คนเราถ้าหิวเนี่ยเรายังไม่อยากตาย
ครับ
แต่คนเราที่ยังห่วงใยตู้
ค่ะ
เออ
เสื้อผ้าเนี่ยแสดงว่ายังไม่อยากแก่
เออ
ครับ
อืม
น้ำหนักขึ้นเยอะไหมครับอาจารย์
ค่ะน้ำหนักขึ้นภายใน3อาทิตย์เขาขึ้น2กิโลนะคะซึ่งยังไม่ถึงเดือนเลยเนาะส่วนอีกรายหนึ่งประมาณ10วันก็ขึ้น2กิโลนะคะแล้วก็
อ๋อ ครับ แนวโน้มดีทิศทางดี
ค่ะ แล้วก็มีคนมาทักทายค่ะ10
10 วัน
ครับ
วันมีคน
เรื่องของการนอนหลับล่ะครับ
การนอนหลับหลับดีมากนะคะคนไข้บางคนนะคะเขาทานยาต้านไวรัสมันจะมีสูตรหนึ่งนะคะอาจารย์ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่ามียาตัวหนึ่งที่ทานแล้วจะฝันร้าย
อา
เอ้ย
ค่ะจริงๆค่ะ
อย่าไม่กินนะ
ค่ะ
Side effect ที่ฝันร้าย
<laughs> กลัวมากเลย
ค่ะก็คือ side effect ของยาตัวเนี้ยนะคะจะทำให้ฝันร้ายหรือฝันแปลกฝันที่ไม่อยากฝัน
ครับ อาๆๆอา
โอ้
นะคะแล้วมีคนไข้คนนี้ต้องทนทุกข์ทรมานกับไม่อยากจะนอนหลับเลยเนี่ย
อาจารย์อธิบายได้ไหมว่าตัวยาอะไรในยานั้นที่มันเป็นเหตุทำให้ฝันร้าย
ชื่อ ยา Efavirenz ค่ะ
เพราะอะไรมันถึงทำให้คนฝันร้าย
EFV มันเป็นฤทธิ์ของยาซึ่งมันเป็นกลไกชนิดหนึ่งที่มีผลต่อกระบวนการทำงานของสมองนะคะ
นั่นสิทำไมไปชวนให้ฝันร้ายอ่ะ
อืม
ซึ่งในเชิงลึกเนี่ยคงจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่ามันมีกระบวนการอย่างไรแต่ผลออกมาที่เขา list ไว้ ในสรรพคุณของยาหรือฤทธิ์ข้างเคียงนี่เขาระบุไว้เป็นทางการเลยนะคะ
ครับ ครับ
ว่าจะมีการฝันร้ายนะคะ
ดังนั้นพอได้รับบิมไปด้วย
น่ากลัวนะ
ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องฝันแล้วก็คือหลับตั้งแต่ต้นจนตื่นตอนเช้าเลยคือหลับสบาย
มันช่วย อ๋อ ครับ
นะคะมันหลับสนิทหลับลึกเมื่อก่อนนี่คือหลับหลับตื่นตื่นกับฝันร้ายเนี่ย
ครับ
ฝันแล้วมันตกใจตื่นมามันกลัวต่ออีกเนาะ
อา ครับ
คนฝันร้ายตกใจมามันไอ้ตื่นขึ้นมามันไม่สบายใจทั้งนั้นน่ะ
มัน ก็ใช่สิมันก็ไม่อยากหลับอีกแล้วหรือมันก็หลับหลับตื่นตื่นกับฝันเนี่ยแต่ตอน
ไม่อยากนอนว่างั้นเถอะ
ค่ะคือทำนองนั้น
เออๆ ครับอาจารย์พิเชษฐ์มีอะไรเสริมไหมครับ
นะ
ผมกลัวว่าจะถามว่าทำไมทำให้ฝันร้ายมันหายไป
เออ
ผมก็ต้องเรียนตรงๆว่ายังตอบไม่ได้ครับ
อันนี้ก็ต้องศึกษาต่อ
แต่ว่าอันเนี้ย เสร็จแล้วนี่อาจารย์น่าจะตอบได้แน่นอนว่า
ฮะ
จากคนที่เรียกว่ากินยาต้านไวรัสจนกระทั่งจะหมดหวัง
ครับ ครับ
นะครับแต่ในที่สุดแล้วพอเขาได้รับทานอาหารเสริมตรงนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
ครับ
อืม
อันนี้อาจารย์คงอธิบายได้
ครับครับ
ครับ
ว่าคุณภาพชีวิตมันดีขึ้นได้เพราะเหตุอันใด
อืม
ใช่ครับแล้วก็เราก็พบว่า เริ่มมี CD4 เพิ่มขึ้น
อืม
อืม
CD4 เพิ่มขึ้นในเวลา1เดือนนะฮะ
อ่าฮะ
ครับ
แม้ว่าคนที่ CD4 วัดเมื่อวานนี้
ค่ะ
ฮะ
600 กว่าซึ่งตามปกติมันไม่ควรจะเพิ่มง่ายๆแล้ว
ครับ
ก็เพิ่มภายใน1เดือนเพิ่มมาตั้ง25
อืม
อืม
ก็แสดงว่ามันต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละ
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ซึ่ง
มันคือกลไกอะไรที่ไปทำตรงนั้นจนกระทั่งทีม
ก็คือไปเพิ่ม TH1 TH17 นะครับอาจารย์
อืมอืม
ก็แต่กลไกที่เรารู้กันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าการสื่อสารเพื่อเตือนใจทหารให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับไวรัสเนี่ยมันก็ดีขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นรู้ตัวทันเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้ศัตรูไม่มีโอกาสจะเติบโต
อือฮึ
นะฮะในลักษณะที่เป็นแบบนั้น
อือฮึ ครับ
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 นะครับ
ผลงานวิจัยของอาจารย์นิกาเองถือว่าได้บุญเป็นอย่างมากเพราะว่าทำให้คนมีกำลังใจอยากจะมีชีวิตที่อยู่ต่อแล้วก็มีวินัยในการกินยาสิ่งที่อาจารย์พิเชษฐ์มีก็ไปเสริมกันได้พอดีเลยนะอาจารย์
อาจารย์พิเชษเขาตั้งใจทำกุศลอยู่แล้ว
เนาะ
ครับ คืออย่างนี้ฮะคุณเซนอาจารย์ครับคือที่อาจารย์กานิกาพูดถึงเนี่ย มันเป็นอย่างเรายังไม่เริ่มโครงการจริงๆนะครับเป็นส่วนที่อาจารย์กนิกาผมเดาว่าคงต้องการความมั่นใจ
อ่า ครับ
ว่าจะทำงานวิจัยตรงนี้ต่อไปไหมแต่ก็พูดถึงความเดือดร้อนใครต่อใครผมรู้แล้วล่ะจริงๆก็คือความมั่นใจของตัวเองอยากจะได้ตรงนั้น
อืมอืมอืม ครับ
ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นผมเอามาให้นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าพอไปให้รายหนึ่ง
อ่า
ก็มีคนเรียกร้องก็เพิ่มมาเรื่อยๆ
สองสามสี่ห้าไปเรื่อย
จนกระทั่งบอกว่าถึง 17ผมว่า7คนแล้วผมว่าพอละ
ๆอ่า
เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มโครงการวิจัยที่มันเป็นจริงจัง
ครับ
ถ้าหากให้ไปก่อนมันไม่ถูกนะครับก็แต่ว่านี่มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขึ้นทะเบียนแล้ว
อ่า ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาหรอกแล้วเราก็ยังไม่ได้ขายเขา
ครับ อืมอืม
แล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยชีวิตเขาช่วยคุณภาพชีวิตเขา
เป็นบุญ ครับ
ทีนี้ที่ผ่านมาที่1เดือนที่ผ่านมาก็อาจารย์คณิกาก็เล่าให้ฟังแล้วก็โอ้
อืม
อย่างนี้มันโครงการวิจัยของเราที่จะทำเนี่ยไม่มีทางที่จะไม่สำเร็จ
อืม
คือของอาจารย์เนี่ยหนึ่งมีนักวิทยาศาสตร์ทางด้านพวกชีวเคมี มีเภสัชกร
ครับ
ซึ่งมีความรู้เรื่องหยูกยาและอาหารเสริม
ครับ
ครับ
แล้วก็มีอาจารย์ทางด้านภูมิวิทยา
ครับ
ซึ่งรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
นะคะพูดง่ายๆว่ามีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการที่จะมีอาหารเสริมที่ไปช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยครบถ้วนทุกด้าน
ครับ ครับแล้วในโครงการนี้เราก็มีแพทย์นะฮะ
อืม
อืม
แพทย์แล้วก็พยาบาลเข้ามาร่วมอีกหลายคน
ฮะ ฮะ
นะครับเพื่อจะดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องถามอาจารย์ตรงๆไม่รู้ว่าใครจะโกรธหรือไม่โกรธ คนที่เชื่ออาจารย์ยากที่สุดคือหมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
ก็คือต้องเรียนมาอย่างนี้ผมก็เคยเรียนหมอมาก่อน เพื่อนผมเนี่ยแต่ละคนเขาจะไม่เชื่อผมอะ
ครับ
เพราะผมกับเขามาระดับเดียวกัน
อืมอืม
เขาก็ไม่คิดว่าผมจะทำได้
อืม
เพราะเขาไม่เคยคิดจะทำ
อืม
นะครับ
อืม
แต่เมื่อผมทำได้เขาก็ไม่เชื่อ
อืม
นะฮะ
ครับ
แต่บอกเขาเขาจะพยายามที่ไม่ฟัง นะ
ครับอืม
แล้วตอนนี้อาจารย์สามารถทำให้คนบางคนที่ไม่เชื่ออาจารย์เชื่อได้บ้างหรือยัง
และนี่คือ ตอนนี้มีคือผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ เพื่อนที่เรียนอยู่ ที่เป็นหมอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งไปแล้ว
อา
เพื่อนที่ไม่ใช่หมอมีชีวิตอยู่จาก ที่เป็นมะเร็งตับขั้นสุดท้ายตอนนี้4 ปีครึ่งแล้ว เพราะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ใช้บิม
คือคนเป็นหมอไม่เชื่อคนไม่ใช่หมอลองดู
ใช่ครับ
อืม
คนที่เป็นหมอก็คือวิศวะนะครับแล้วก็สู่4 ปีกว่าแล้วนะครับนี่คือเราก็ไม่ได้พูดว่าหมอนี่ ใจแคบนะฮะแต่ด้วยการอบรมนะฮะของเขา
ครับ อืม
ให้
เขาเชื่อศาสตร์ใครศาสตร์มันอาจารย์
ครับใช่ครับ
อา
คือศาสตร์ของเขามันก็ต้องกินอยู่กินยาฉีดยงฉีดยา
ใช่ครับตามที่ได้เรียนมา
เพราะฉะนั้นเขาจะมาเชื่ออาหารเสริมมันก็ไม่ใช่หมอแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
คือในสิ่งที่เราทำมันไม่ได้อยู่ในตำรา
ครับ
นะครับก็เป็นสิ่งก็อย่างที่ว่าวันที่17เพิ่งจะค้นพบเมื่อ5 ปีที่แล้วนี่เอง
อืม
อยู่ในตำราซะเมื่อไหร่ล่ะนะครับ
ครับ
ก็พวกนี้เรียนเมื่อตั้งเสีย40 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับอีกสัก10 ปี5 ปี5 ปี10 ปีอาจจะอยู่ในตำรา
ครับ
เมื่อนั้นรุ่นต่อไปก็จะไปเรียน
คือจริงๆแล้วปัญหาบ้านเราเนี่ยถ้าพูดถึงหน่วยงานราชการพูดกันตรงๆนะคะอย่าโกรธนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตามนะคะ
อา ครับ <laughs> ครับ
อันที่หนึ่งก็คือทุกคนเชื่อในศาสตร์ของตนเอง อย่างเช่นสมมติเราบอกว่าเฮ้ยตัดสินคดีนี้ด้วยหลักรัฐศาสตร์คนที่จบนิติศาสตร์เขาก็จะไม่ยอม
ครับ
อืมๆ
ในเมื่อตัวหนังสือมันบอกอย่างนี้กฎหมายมันเป็นอย่างนี้แล้ว
ครับ
ครับ
คุณจะมาบิดเบือนกฎหมายเพียงเพื่อให้บ้านเมืองสงบ
อืม
แล้วก็ปล่อยคนผิดไปทั้งที่กฎหมายเป็นอย่างนี้นี่คือ orientation
ครับ ครับ
ครับ
นะแต่คนที่เรียนรัฐศาสตร์ก็จะบอกว่า ถ้าเกิดตัดสินตามนั้นนะลุกเป็นไฟนะ
อืม
เออ
ทำไมไม่คิดถึงความสงบบ้านเมืองบิดบิดนิดนิดหน่อยหน่อยตีความมันเพี้ยนไปหน่อยเป็นไร
ครับ
เออ
ไปล่ะ
อืม
นี่คือ orientation แหละ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วผมคิดว่าเพื่อความยุติธรรมนะฮะก็ไม่ใช่ทุกคนจะไม่ยอมเปิดใจซะเลย
ใช่แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งมันเกิดจาก
ครับ
orientation
ก็เราก็ยังมีนายแพทย์ใหญ่เนี่ยเข้ามาให้เราสัมภาษณ์ในรายการนี้อาจารย์คงจะจำได้นะครับ
ฮะฮะ ฮะ
ครับ
ผมไปบรรยายในโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทยนะฮะซึ่งราคาแพงมากนะฮะ
ครับ
ก็มีคนมาฟังครับแล้วเขาก็เริ่มไม่ได้ใช้กับคนไข้เพราะเข้าใจว่าคงจะผิดระเบียบ
อ่า อ่า
ครับ
แต่ไปใช้กับญาติ
อ่า
ที่กำลังจะเสียชีวิตแล้วนะ
อา
อ่า
ครับก็เพราะว่าไม่มีทางเลือกแล้ว
ครับ
ก็คือของเราก็ยอมใช้ตรงนั้น
อ่า อ่า อืม
แล้วตอนนี้ก็มีแพทย์ระดับศาสตราจารย์เดินเข้ามาที่บริษัท
อืม
ใช้ชื่อศาสตราจารย์นายแพทย์แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
อ่า
นะครับก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามันเริ่มมีอนาคตนะครับสำหรับประเทศไทย
เริ่มยอมรับ
เริ่ม
คือ
อา
ประเทศไทย
ตำราเรื่องการจัดการการเรียนรู้เนี่ย
ครับ
อย่างที่อาจารย์พิเชษพูดว่าคนใจกว้างมีแต่ตำรามันเขียนไว้ชัดเจนว่าคนเก่งเนี่ย
อืม
มักจะเป็นพวก single loop
อืม
ไม่ใช่เป็นพวกที่เป็น multiple loop
ครับ
คือหมายความวงจรความคิดเขาเนี่ยจะเป็นเส้นเดียว
อา
ในเส้นที่เขาถนัดที่สุด นะครับอย่างเช่นสมมติถ้าเกิดว่าอาจารย์เสรีเรียนพนักงานการสื่อสารเนี่ย
ครับ
พอไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทไหนที่วุ่นวายเราก็จะต้องบอกว่ามีปัญหาการสื่อสารนี่
อืม
คือเรา
<laughs>
single loop ไง
อาๆๆครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอีกคนหนึ่งเป็นดรทางด้านการเงินเนี่ยหมุนเงินไม่เป็น
อืม
เออ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือ
อืม
single loop
อืมครับ
ครับ
แต่คนที่จะใจกว้างอย่างอาจารย์พิเชษพูดเนี่ยต้องเป็นคน multiple loop
ครับ
ก็คือมีวงจรในความคิดเนี่ยมากกว่าหนึ่งเส้น
อา
อืม
นอกจากเส้นที่ฉันถนัดแล้วเนี่ยมีเส้นอื่นอีกไหม
ครับ
ที่อาจจะไม่ใช่เส้นถนัดของฉันแต่มันเป็น factor มันเป็นปัจจัยตรงนี้ นี่คือสาเหตุที่หนึ่ง
ครับ
นะคะส่วนสาเหตุที่สองเมื่อกี้อาจารย์พิเชษพูดไปนิดๆละ บางคนที่เข้ามาเป็นใหญ่ใน บางสำนักงานเนี่ย
อา
นะคะ หยุดการเรียนรู้ตั้งแต่เรียนจบ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ตามไอ้ state of art
ครับ
ไม่ได้ตามว่าวิทยาการบัดนี้ไปถึงไหนแล้ว
มันเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดอาจารย์พิเชษบอกเนี่ยซึมง่ายเพราะมันเป็นนาโน
ครับ อืม
ถ้าสมัยเขาเรียนไม่มีนาโนเขาจะบอกว่ามันไม่น่าจะซึมได้
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆว่า
เออ ครับ
ถ้าคนเราเนี่ยไม่เคยตาม state of the art ไม่ตามไอ้ว่าศิลปว่าวิทยาการมันไปถึงไหน และพิจารณาจากความรู้ดั้งเดิมของตัวเองทั้งครั้งสมัยที่ตัวเองเรียน
ครับ
หลายอย่างที่เป็นไปได้สมัยนี้ ในสายตาเขาก็ยังเป็นไปไม่ได้เหมือนเดิมอย่างที่สมัยที่เขาเรียน
อืม ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ฉันเชื่อว่าอาจารย์พิเชษในการทำงานครั้งนี้อาจารย์ก็ต้องเผชิญกับกลุ่มนั้นบ้างเพราะมันไม่ยังไงมันหลีกไม่ได้
ครับ
ใน100 คนมันต้องมีอ่ะคนประเภทที่ไม่เปิดใจให้เป็น
ครับ
multiple loop ยังคงเป็น single loop และมีบางคนที่ประเภทสิ่งที่ฉันรู้มาเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นวิทยาการใหม่เกิดขึ้นอะไรนั้นฉันไม่รู้เลย
ครับ ครับ
จะ
จริงๆเราเผชิญตั้งแต่เริ่มเสนอโครงการ
อืม
เพราะการเสนอโครงการเพื่อทำให้ถูกต้องตามหลัก จริยบรรณจรรยาบรรณทางแพทย์เนี่ยก็ต้องผ่านคณะกรรมการจรรยาบรรณจริยธรรมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
จะมีต่อต้านเยอะมากเลย
โอ้โฮ
อืม
อาจารย์ทำไงอะ
นะครับ ผมย้อนกลับไปว่าตอนที่ผมทำเรื่องโครงการวิจัยเรื่องมะเร็ง
ครับ
ผมใช้เวลา1 ปีครับ อธิบายให้คณะกรรมการจริยธรรม ฟัง
1 ปีเลยเหรอครับ
จนกว่าเขาจะ 1 ปีครับ
อาจารย์ถึงต้องไปทำกับคนขั้นสุดท้ายที่ปฏิเสธคีโมแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ที่เคยเล่าให้เราฟัง
ครับ
คือถ้าเกิดอาจารย์ไปทำกับคนที่ยังมีความหวังในวิธีการอื่นเนี่ยรับรองอาจารย์ไม่ได้ทำ
ครับ
ทีนี้ถามว่า
อืม
เขาทำไมต้องเป็นอย่างนั้นผมเข้าใจ
อืม
เพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเขาไง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องให้แน่ใจซะก่อนมันก็ต้องอดทนนะครับ
อืม อืม
แต่พออาจารย์ไปแตะกลุ่มคนที่หมดหนทางอ่ะ
ใช่ใช่
เขาก็มีความรู้สึกว่าอ่ะมันมีหนทางขึ้นมาอีกหนึ่งหนทางในเมื่อ
อืมครับ
ครับ
หนทางปกติที่เขาทำมาโดยตลอดมันไม่ใช่
ใช่
อา
แล้วก็ลองดู
ก็เลยถูกเลือกเอาว่าคุณต้องใช้กับผู้ป่วยมะเร็ง
ระยะสุดท้าย
ที่ผ่านคีโมมาแล้ว2 รอบ
อา
ระยะสุดท้ายแล้วอย่างน้อย2 รอบตามกฎของ
ครับ
WHO แล้ว
แล้วปฏิเสธคีโมแล้ว
ไม่ปฏิเสธไม่หายแล้ว
ครับ
คือส่งกลับบ้านแล้วเตรียมตัวแล้วถึงจะเอาเข้ามา
เป็น The last choice จริงๆนะ
ล่ะ
มีทั้งประเภทที่หนักโคม่าเลยอะไรเงี้ยก็มีหรือว่า ปานกลางหรือว่าเล็กน้อยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาต้องการทางเลือกใหม่ค่ะที่เขารู้ว่าถ้าเขาทานยาต้านไวรัสอย่างเดียวเนี่ยฤทธิ์ข้างเคียงหรือ
อืม
side effect ระยะสั้นระยะยาวนี่เกิดขึ้นกับเขาแน่นะคะเพราะมันเกิดขึ้น
อืม
มีผลต่อตับนะคะต่อไตคนไข้ในระยะยาวเนี่ยก็เวลาเราเจาะเลือดตรวจหน้าที่ของตับนะจะมีการเปลี่ยนแปลงคนไข้ก็จะซีดและมีผลอะไรตามมามากมายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากมีทางเลือกใหม่ที่จะช่วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้เขาได้ลดอาการข้างเคียงตรงนี้นะคะหรือทำให้เม็ดเลือดขาวเขาเพิ่มขึ้นนะคะเขาก็ย่อมเป็นทางเลือกที่เขาสนใจนะคะ
อืม
อืม
บางคนก็มาช้าไปค่ะอาจารย์
ครับ
มาช้าแบบชนิดที่ว่าเราช่วยไม่ทันจริงๆนะคะแล้วพอเราช่วยเขาก็ยาต้านมันมีฤทธิ์ข้างเคียงค่อนข้างแรงเขาก็เกิดฤทธิ์ข้างเคียงและเสียชีวิต
อา ครับ ครับ
อืม
อย่างนี้ก็มีนะคะแล้วก็ มีรายหนึ่งที่ได้มอบลูกให้อาจารย์กนิกานะคะก่อนที่เขาจะจากไป
ครับๆ
อืม
ค่ะเขาก็บอกว่าขอมอบลูกให้อาจารย์ดูแลได้ไหมเรารู้ว่าเราอยู่ไม่นานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
คือเขาเป็นพ่อที่แก่แล้ว
อา
เป็นผู้หญิงอะค่ะ
เอาเป็นแม่ที่แก่แล้ว
ค่ะ
อาๆ
แล้วทีนี้ก็ แล้วก็มีสามีคนใหม่ซึ่งไม่แน่ใจว่าถ้าเอาลูกสาวอยู่กับคุณพ่อซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยเนาะ
ครับ
จะปลอดภัยไหมนะคะ
ครับ
อืมอืม
เขาก็เลย มอบลูกให้แก่เราซึ่งตอนนั้นเรากำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ต่างประเทศนะคะ
ครับ
ก็จึงไม่สามารถที่จะดูแลได้ก็อธิบายให้เขาฟังก็เลยถามเขาว่าแล้วคิดว่าใครที่จะรักลูกเราหรือว่าช่วยดูแลลูกได้เขาก็บอกว่าคุณครูที่โรงเรียน
อืม
อืม
เราก็รีบติดต่อคุณครูโดยเร็ว
ฝากที่ครูก่อน
ค่ะฝากที่คุณครูคุณครูก็มีใจเมตตามากนะคะทั้งที่คุณครูก็มีลูก3คนแล้วนะคะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วคุณครูก็เป็น single mom นะ
อ๋อ
แต่ก็ยังเมตตาที่จะรับ น้องคนนี้ค่ะอุปการะนะคะแล้วพอวันรุ่งขึ้นคนไข้คนนี้ก็เสียชีวิต
อุปการะ ครับ
ตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมา ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเรา ได้มีโอกาสช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยมะเร็ง ในลักษณะที่เราเรียกว่าเพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเนรมิตชีวิตให้ใหม่นะ เราไม่สามารถพูดว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทำให้เขาหายจากอาการมะเร็งได้เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารนะครับถ้าพูดอย่างนั้นทางระเบียบอย.ก็บอกว่ามันผิดนะเพราะอาหารก็ได้แต่ทำให้แข็งแรงนะทำให้อิ่มทำให้แข็งแรง แต่ที่ผ่านมาเรามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัด ว่าผลิตภัณฑ์ของเราทำได้เช่นนั้นจริงๆโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเรามีผลการวิจัย จากการที่เราให้ผู้ติดป้องกันเป็นอาสาสมัครใช้แคปซูลผลิตภัณฑ์ Operation BIM วันละ 4 แคปซูล ต่อเนื่องเป็นเวลา 15 วัน แล้วก็มีการเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาเราก็พบว่ามีการสร้างเม็ดเลือดขาว TH1 TH2 TH17 และ T regulator ที่แตกต่างไปจากเดิมโดยเฉพาะยิ่งมีการเพิ่ม TH1 และ TH17 นะฮะอย่างชัดเจน TH1 ก็เพิ่มขึ้น 2 เท่า TH17 ก็เพิ่มขึ้นถึง 5 เท่าในระยะเวลา 15 วันของการกิน 4 แคปซูลต่อวัน การเพิ่มขึ้นของ TH1 ก็เป็นการยืนยันว่า ตัวที่ทำให้ มะเร็งทำให้เม็ดเลือดขาว ที่เพิ่มความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น 2 เท่า ในขณะเดียวกันตัว TH17 เองก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะเป็นเม็ดขาวอีกตัวหนึ่งซึ่งส่งสื่อสัญญาณกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวนักฆ่าจัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก TH17 นี้เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่น่าสนใจมากๆ เพราะตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2009 เป็นต้นมานะฮะได้มีคณะนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งในอเมริกาแต่เมื่อมีการค้นพบ TH17 แล้วก็พิสูจน์ว่ามันสามารถ ป้องกันและฆ่าเซลล์มะเร็งได้ ครั้งหลังสุดครับได้มีความพยายามในการเพิ่ม TH17 ขึ้นมาโดยใช้เชื้อ HIV ที่เฉยใส่เข้าไปในกระแสเลือดที่ออกมาจากผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวหลังจากนั้นจึงได้ป้อน TH17 ที่เพาะขึ้นมาเพิ่มขึ้นนั้นเข้าไปในกระแสเลือดของผู้ป่วยมะเร็งรายนั้น ก็พบว่าผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นมะเร็งผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ย2 ใน 3 รายอาการก็ดีขึ้นแต่ก่อนที่จะดีขึ้นนั้นเขาเกือบเสียชีวิตมันเกิดโคม่าตั้ง 2-3 รอบแล้วก็เข้าไปใน ICU สาเหตุก็เนื่องจากว่าการใช้ TH17 วิธีนี้มันไม่ได้เป็นวิธีการที่มาตรฐานใส่มากเกินไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็รอดชีวิตแต่รายที่ 3 ซึ่งใช้น้อยไปก็ไม่ได้หายแต่ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแค่นั้นเองโดยสรุปแล้วก็คือว่า TH17 เนี่ยเป็นเซลล์ที่อยู่ในอนาคตแน่นอนสำหรับการรักษามะเร็งนะครับถ้าใครก็ตามที่สามารถทำให้มันเข้าไปในร่างกายได้อย่างปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดแล้วก็คือผู้ที่นำผู้จะเป็นผู้นำในการดูผู้ป่วยมะเร็งแน่นอน ในประเทศไทยครับคณะนักวิจัย Operation BIM ของเราเนี่ย เราได้ให้ผู้ป่วยใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาเป็นปริยาต่อเนื่อง 5 ปีสดๆนะครับแล้วทุกรายส่วนใหญ่ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่บอกก็คือว่าเพิ่มชีวิตให้กับเวลาเพิ่มเวลากับชีวิตและเนรมิตชีวิตใหม่ สรุปก็คือจากการที่เราเพิ่ม TH17 มากขึ้นนั่นเองแล้วเพิ่มขึ้นจากอะไรครับจากการรับประทานแคปซูลที่เราทำมาจาก งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกและมังคุด พืชทั้ง5เนี่ยเราทราบดีว่ามีสารบางชนิดบางตัวซึ่งสามารถมีผลต่อระบบภูมิต้านทานของร่างกายเราก็สกัดสารเหล่านั้นออกมาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพโดยการ เสริมกันโดยการเสริมประสิทธิภาพให้สารเหล่านี้เสริมฤทธิ์กันในลักษณะที่ฝรั่งเรียกว่า synergism มันก็เสริมประสิทธิภาพในการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้หลายเท่านะฮะจึงเป็นวิธีการที่เพิ่ม TH17 ในร่างกายที่ทรงประสิทธิภาพปลอดภัยที่สุดในขณะนี้ครับ และตรงนี้เองครับ เราก็คิดว่า เมื่อเรารู้ถึงกลไกในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งชัดเจนแล้วว่ามันเกิดขึ้นจาก TH17 เราก็คิดว่างานของเราเสร็จจบแล้วนะครับเตรียมที่จะพักผ่อนแล้วครับ แต่พอการศึกษาของเราเจาะลึกต่อไปเรื่อยๆเกี่ยวกับ TH17 เราก็พบว่า มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นนะครับ ก็มีการทดสอบผู้ป่วย โรคเอดส์นะครับ ที่เขาเจาะเลือดออกมาผู้ป่วยโรคเอดส์ก็เป็นที่ทราบดีกันว่ามันเป็นผู้ที่มีเชื้อมีเซลล์ CD4 น้อยนะฮะคือมีเซลล์ภูมิต้านทานในร่างกายนี่มันน้อยแล้วโอกาสติดเชื้อฉวยโอกาสก็มีมากแล้วก็ตายจากโรคฉวยโอกาสนะครับ CD4 เมื่อมีน้อยๆในผู้ป่วยโรคเอดส์นะฮะวิธีการรักษาก็คือต้องพยายามเพิ่มขึ้นมานะครับโอเค CD4 ที่น้อยลงไปเนี่ยก็มีการศึกษาดูต่อไปแล้วว่า CD4 เนี่ยประกอบด้วย TH1 TH2 TH17 แล้วก็ Treg ตัวที่มันลดไปมากที่สุดในกลุ่มผู้ป่วยเอดส์คือ TH17 มันอะไรกันเนี่ย นะนี่คือสิ่งที่เพิ่งพบในปี 2 ปีนี้ TH17 อีกแล้วนะครับ TH17 เป็นตัวที่หายไปที่พร่องไปในผู้ป่วย โรคเอดส์ แล้วอะไรครับเราสามารถสร้าง TH17 ได้ไหมครับ ใช่ไหมครับสร้างได้อย่างปลอดภัยด้วยครับโดยการกินอาหารเสริมธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนเพราะถ้าหากว่า เมื่อทราบดังนี้แล้วเราไม่ต่อยอดความรู้ของเราเข้าไปครอบคลุมถึงการดูแลผู้ป่วยเอดส์ ถือว่า เป็นบาปครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราจึงต้องมีความจำเป็นพักไม่ได้แล้วต้องทำต่อครับนะครับ แล้วเราก็หวังว่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะสามารถพูดว่าผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเราเพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเนรมิตชีวิตใหม่แต่คราวนี้ไม่ใช่กับผู้ป่วยมะเร็งแต่เป็นผู้ป่วยเอดส์ครับ
คำพูดที่บอกว่าหากว่าชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นไปเพราะชีวิตที่ไม่ดิ้นมันจะสิ้นใจเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะพูดกันเป็นเวลานานช้าและฟังดูจะเชยแต่ดูมันจะเป็นความจริง
ครับ
นะฮะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจดิ้นต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ขอให้เรามีความหวังแม้ว่าในวันนี้เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นอาจจะยังไม่มียารักษาอาจจะยังไม่มีวัคซีนแต่ว่าถ้าเราประคับประคองชีวิตของเราให้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นยืนหยัดไปได้ใครจะไปรู้ว่าวันใดวันหนึ่งอาจจะเป็นวันที่มีการค้นพบวัคซีนมีการค้นพบยาโรคที่เคยบอกว่า มันไม่หายและจะต้องตายแน่ๆอาจจะกลายเป็นโรคที่รักษาหายขึ้นมาก็ได้ครับ
ครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่รายการของเรา Learn to Live นะครับเรียนให้รู้อยู่ให้เป็นอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสมาเรียนรู้พร้อมกันเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มชีวิตให้กับเวลาเพิ่มเวลาให้กับชีวิตแล้วเนรมิตชีวิตใหม่นั่นเองครับ
ครับข้อมูลถ้าเกิดอยากจะได้เพิ่มเติมให้ละเอียดกว่านี้นะครับก็สอบถามเข้าไปได้ที่ 02 381 7788 ครับวันนี้เราสองคนลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ